อีกสักคำหนึ่งนะคะเพราะว่า
ใช่ครับ แล้วดูแล้วดูน้ำจิ้มซีฟู้ดเขานี่พริกเกลือแบบตำนะฮะคลาสสิกสุดๆเวลากินนะครับราดแบบนี้เลยเขียวๆตำๆแบบนี้แซ่บๆแบบนี้อื้อหือ
เป็นแบบตำ อืมเขียวส้มนะจ๊ะ
มา
บ้าจริง
โหยลุยครับ อื้อหือ ปูโคตรสดเลย
อืมตัวใสๆเลย
หมึกไข่นึ่งมะนาวนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี่นี่เขาเรียกพริกเกลือนะพริกเกลือเขาโอ้ยพริกเกลือแบบตำเองโขลกเองนะฮะ
เออภาคตะวันออกเขาเรียกพริกเกลือ
อือหือผัดฉาไปแบบนี้นะฮะฟินๆมา โคตรแซ่บโคตรแซ่บ ลุยฮะ
ไม่แซ่บก็ไม่รู้จะพูด
สวัสดีครับตอนนี้เราสองคนอยู่ที่ร้านบ้านตาซีฟู้ดนะฮะอยู่ตรงเรียกว่าคลองตาสังอ่ามันจะติดทางออกทะเลเลยของอาหารซีฟู้ดสดมากๆธรรมชาติมากๆเดี๋ยวเรามาดูกัน
ใช่แล้วค่ะ จึงสดมาก เออแล้วมาจากธรรมชาติที่สำคัญคือมาจากธรรมชาติ
ใช่แล้วร้านนี้นะเจ้าของร้านพูดเองเลยว่าเป็นร้านแบบบ้านๆจริงๆคือบ้านๆเลยอ่ะแบบชิลๆเลย
ถูกจริตเราเลย
ถูกจริตมากอ่ะให้ดูบรรยากาศนี้ นี่ร้านแบบนี้ฮะบ้านๆธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ นี่
บ้านๆธรรมชาติธรรมชาติ
ธรรมชาติอ่าสวยงามเดี๋ยวเรามาลุยอาหารดีกว่าครับ
อาหารพร้อมแล้วนะคะ แล้วแต่โอป้านี่พร้อมเกินคือกินไปแล้วยังไม่ได้รีวิว
ร้านเขาน่ารักมากเป็นแฟนคลับเราเอาเป็นน้ำปลามาให้เลย
ดีงามแล้วสิ่งที่คุณกินไปคืออะไรคะบอกก่อน
แล้วร้านนี้ ข้าวผัดปูร้านนี้อาหารรสชาติแบบแบบแบบกลมกล่อมกลมกล่อมกำลังดี
เข้าถึงเข้าถึงทุกคนเข้าถึงกินง่าย
อืมเขาถึงเขาถึงเป๊ะเลย
โอ๊ยแดดส่องเกินไป
อืม
จะให้ดูข้าวผัดสักนิดหนึ่งนะคะ
อืม
นี่ให้ดูที่โอป้ากินไปนี่คือข้าวผัดปูนะจ๊ะ
ทำไมพี่เผ็ดจังวะ
พริกเผ็ดเหรอ
อืม เผ็ดมาก
ก็เขาบอกเขาทำเพื่อเธอ
โอ้โห มอง
แต่ร้านนี้เขาเป็นพริกแบบพริกตำนะ
อืม
ทุกอย่างที่เขาทานจะเป็นพริกตำหมดอ่า
ร้านนี้ร้านบ้านๆจริงมาที่เมนูไฮไลท์ของเขาเลยคือเมนูนี้ฮะ
อ่าเดี๋ยวดิจะให้ดู
นี่ อ่าว่าดีชื่อว่าอะไรนี้
ปูไข่บ้านตาใช่ไหม
อืมอืม
อ่า นี่
ครับแบบผัดผงกะหรี่เนาะ
ไม่รู้สิยังไม่ได้ชิม
อืม
คุณต้องชิมก่อน
นี่กระดองมีมันเต็มๆแบบนี้เอ้ยมีไข่เต็มแบบนี้นะฮะ อือหือ ขูดออกมาบนข้าวเลย ขออนุญาตนะครับนี่นี่ อ่ะกลับใส่แบบนี้อย่างนี้นะฮะ เวลากินนะครับ
อะไรเนี่ยมีคงมีข้าว
อืมเดี๋ยว พี่หมดอืมนะครับแบบผงกะหรี่จะอร่อยมาก อืมเลย
อ่ะดิฉันรอนานแล้วค่ะเนี่ย
แล้วดีจะฟินมาก แล้วพริกเขายิ่งใหญ่มากเม็ดโตๆอะไรอย่างนี้เลย
ไหนเธอบอกว่าเผ็ดใส่มาเยอะแยะ
เอาเฮ้ย ผมสายไหนคุณวดี อืมลุยฮะ อืม
และการกินหนนี้นะคะโอปป้ากดดันมาก ตื้อดือตื้อดือ มี
เดี๋ยว
รอรอ
โอ้โห
รอ นางรอจ้า
โหนั่งรอนั่งรอนั่งรอ
แป๊บหนึ่งนะลูก
อืม นี่นึงครับต้มยำกั้งครับ
ต้มยำน้ำข้น
อืมต้มยำกั้งน้ำข้น
ไหนตักกั้งขึ้นมาดูสิคะเขาบอกว่ากั้งเขานี่คือเป็นแบบสดๆเป็นๆเลยนะ
นี่ฮะ กั้งเขาสดจริงๆ สดสดแบบแบบสดสดเลยของเขาเป็นตัวตัวผมขอชิมน้ำก่อนนะครับ
อืม ได้ครับ
นี่แบบน้ำข้นนะฮะอือลุยฮะ
ครับ
โอ้โหอร่อยมาก โอ้โหเดี๋ยวของัดเนื้อกั้งมาก่อนนะครับ อือหือดูดูดู มาเป็นชิ้นๆเลยแบบนี้ฮะ นี่กินกับข้าวผัดแบบนี้ก็ได้นะฮะมา ลุยครับ หืม สดจริงหวานเจี๊ยบเนื้อเด้งมาก
เธอนางร้องเรียกเธอตลอดเวลา
อืม
ไปดูนางซะหน่อย
จะบอกว่า เห็นแล้วเห็นแล้วจะบอกว่ากั้งกระดานเนี่ย เฮ้ยเป็นอะไรที่แบบดูดิมันเป็นชิ้นแบบนี้เลย สดมากๆนี่ฮะกั้งเดี๋ยวผมขออนุญาตกันนะครับวางกั้งแบบนี้ก่อนอ่าให้ดู
เดี๋ยวอย่าพึ่งค่ะ
กับน้ำแบบนี้เป็นชิ้นๆแบบนี้นะฮะกั้งกระดานเด้ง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 ลุยครับ โอ้โหดี ฟินมาก แล้วนี่คืออะไรนะปลาพงนะ เมี่ยงปลาพงป่ะ
เออใช่
อ่า
เมี่ยงปลากระพงมีเครื่องแน่นๆแบบนี้
เมี่ยงปลากระพง เครื่องแน่นๆเลยนะครับนี่เป็นชิ้นๆแบบนี้มาฮะ อือหือลุยครับ
อย่างที่บอกนะคะร้านนี้คือ
หืม
ของเขาใช้ของเขาเรียกว่าอะไรอะของเลี้ยงเอ้ไม่ใช่ของเลี้ยงของธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ไม่ใช่ของเลี้ยงธรรมชาติเลยเนื่องจากเขาติดกับปากอ่าวนู่นตรงนู้นนู่นนู่นเห็นไหมตรงนู้นคือปากอ่าวที่ออกทะเล
อืม โอ้ ใช่วดีอร่อยมากเลยอ่ะ นี่คือเมี่ยงนะฮะแบบนี้อือหือ มาครับ ลุยฮะ อือหือ ตอนนี้ชูมากเลยโคตรชอบบรรยากาศโคตรดีอ่ะ ไปต่อไปรอดู
อีกหม้อนะคะ
หมึกไข่นึ่งมะนาวนะครับนี่มีไข่ทุกตัวนะฮะมาขอชิมน้ำก่อน อือหือลุยครับ อืม ตอนนี้ฝีมือเยี่ยมเลย มา โอ้โหมาครับ
คุณวาง อ่า
นี่ฮะขออนุญาตนะครับพริกสักเม็ดหนึ่ง
เอาน้ำราดสักนิดนึง
น้ำราดและพริกสักหน่อยหนึ่งแบบนี้มา
อืมอืม
ลุยครับ อืม ร้านนี้ของสดจริงๆ รสชาติแบบกลมกล่อมไม่ได้จี๊ดจ๊าดมากแต่ดีสดแล้วแบบ work แบบ work มากๆอืม บ้านตาซีฟู้ดนะครับมาทำได้ไม่ผิดหวังบรรยากาศดีอาหารอร่อยและเป็นร้านบ้านๆจริงๆราคากันเองสุดยอดมากครับเฉียบ